เมื่อครั้งที่แล้วเราได้พูดถึง Isuzu กันไปอย่างเป็นที่เรียบร้อย ครั้งนี้เราจะมาพูดถึงคู่แข่งตลอดกาลนั่นก็คือ TOYOTA HILUX จุดเริ่มต้นของ TOYOTA HILUX ในประเทศไทยนั้นเริ่มในปี 1976 ในสมัยที่ TOYOTA นั้นซื้อบริษัทฮีโน่เพื่อจะทำรถปิกอัพในของตัวเอง โดยเราจะเริ่มจาก TOYOTA HILUX เจนแรกเลยนะครับ นั่นก็คือ TOYOTA HILUX N10 ในปี 1968 ถึงปี 1972 นะครับผมในปี 1968 ในตอนแรก TOYOTA HILUX N10 นำเข้ามาจากญี่ปุ่น ซึ่งในไทยใช้ชื่อว่า โตโยเพชรนะครับ โดยช่วงแรกขายโดยใช้ตัวถังของรหัส RN10 กระบะ 2 ประตูมากับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร ในรหัส 2R นะครับผมเกียร์ธรรมดา 4 สปีด วิ่งได้ความเร็วสูงสุดที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก่อนภายในปี 1971 จะถูกเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.6 ลิตร ในรหัส 12R นะครับ ซึ่งรุ่นที่ขายในไทยเนี่ยจะใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซินรหัส 2R นะครับผม ส่วนรุ่นฐานยาวเนี่ยจะมาเพิ่มในปี 1969 ครับ ต่อมาเมื่อหยุดการผลิต N10 ในปี 1972 ก็จะถูกพัฒนาออกมาเป็น TOYOTA HILUX N20 Generation ที่ 2 นั่นเองนะครับผมในปี 1972 ถึง 1978 โดยจะถูกปรับโฉมจาก TOYOTA HILUX N10 โดยฐานตัวสั้นใช้รหัส RN20 และตัวยาวจะใช้ใน RN25 นะครับ โดยใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.6 ลิตร ในช่วงแรกของการขาย ก่อนภายหลังมีการเพิ่มเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร รหัส 18R 120 แรงม้านะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 3 สปีด ทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 136 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนรุ่นที่จำหน่ายในไทยนะครับผมจะจำหน่ายทั้งฐานสั้นและฐานยาวนะครับ ต่อมาก็เข้ามาในปี 1978 นะครับผมก็ได้ทำการคลอดเจ้า TOYOTA HILUX N30 และ N40 ขึ้นมานะครับผมเป็นโฉมแรกที่มีการทำรถ 4 ประตูออกมานะครับผมโดยใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร รหัส 18R ครับผมมีการเพิ่มเครื่องยนต์ดีเซลในปี 1979 นะครับและเปิดตัวระบบขับเคลื่อน 4 ล้อในปี 1983 ครับผมในด้านการผลิตของ TOYOTA นะครับได้มีการเปิดโรงงานเป็นของตัวเองนะครับในชื่อของทาฮาร่านะครับในเมืองไอจิประเทศญี่ปุ่น ส่วนประเทศไทยนะครับจะเรียกโฉมนี้ว่าม้ากระโดดนะครับผมโดยได้มาจากชื่อโฆษณาในสมัยนั้น โดยรุ่นตัวถังที่มีจำหน่ายจะมีทั้ง RN30 และ RN40 แต่มีเพียงเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.6 ลิตร 12R อย่างเดียวนะครับผมและในช่วงปลายของรุ่นนี้นะครับก็จะมีเครื่องยนต์ขนาด 2.2 ลิตร รหัส 20R มีทั้งขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อ รวมถึงเริ่มมีแบบ 10 ประตูเข้ามาในประเทศไทยนะครับผมและก็มาถึงในเจเนอเรชันถัดไปนั่นก็คือ TOYOTA HILUX Hero นั่นเอง โดยในปี 1983 นะครับก็ได้เป็นการเพิ่มของตัวถัง Extra Cab เข้ามานะครับผมหรือบ้านเราเรียกว่าตอนครึ่งนั่นเองนะครับโดยช่วงแรกของการจัดจำหน่ายเนี่ยจะใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.4 ลิตร รหัส 22R ก่อนภายหลังในปี 1984 นะครับได้เพิ่มเครื่องยนต์เบนซินหัวฉีดขนาด 2.4 ลิตร รหัส 22R-E นะครับส่วนทางเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.5 ลิตร ในรหัส 2L นะครับผมกับเครื่องยนต์เทอร์โบ 2.5 ลิตร ในรหัส 2LT มาเป็นตัวเลือกนะครับผมสำหรับประเทศไทยนะครับผมจะเริ่มขายในปี 1984 นะครับโดยโฉมนี้จะเรียกว่า Hercules โดยใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.2 ลิตร ในรหัส L นะครับผมก่อนช่วงหลังจะเปลี่ยนมาเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตร รหัส 2L และใช้ชื่อว่า Toyota Hilux Hero นั่นเองนะครับและได้เข้าสู่ยุครุ่งเรืองของ Toyota นะครับผมในปี 1988 ก็ได้มีการเปิดตัวของ Toyota Hilux Gen ที่ 5 นะครับผมนั่นก็คือ Toyota Hilux MightyX นั่นเองนะครับผมโดยรถของ Generation นี้นะครับได้มีการปรับปรุงในส่วนของตัวถังให้มีขนาดทั้งยาวและกว้างขึ้นนะครับผมซึ่งเป็นรถที่ขายดีอย่างมากและได้รับความนิยมสูงในประเทศไทยในสมัยนั้นนะครับและเป็นที่นิยมในการนำมาตกแต่งเป็นอย่างมากนะครับผมสำหรับรถรุ่นนี้โดยใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.5 ลิตร รหัส 2L2 และในช่วงหลังของการขายมีการเพิ่มเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.8 ลิตร รหัส 3L มาให้เลือกเพิ่มเติม และในปี 1997 นะครับผมได้มีการเปิดตัว Toyota Hilux Generation ที่ 6 นะครับ โดยโฉมนี้จะถูกเรียกว่า Toyota Hilux Tiger ผลิตมาตั้งแต่ในปี 1998 โดยในช่วงการขายเริ่มต้นจะมีให้เลือกเครื่องยนต์ถึง 3 รหัสนั่นเองนะครับผมโดยขนาด 3.0 ลิตร มีทั้งรหัส 5L 5L-E และ 1KZ นะครับผม และมีการพัฒนาเครื่องยนต์นะครับ เป็นรหัส 2.5 ลิตร โดยใช้ระบบ Direct Injection Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว Turbo Common Rail มาใช้เป็นครั้งแรก ถือเป็นเจ้าแรกๆที่ใช้ระบบหัวฉีดนะครับผม และเข้าสู่ช่วงยุครุ่งเรืองของโตโยต้าที่มีความนิยมสูง ลากขายกันยาวนานถึง 11 ปี และเขามีชื่อว่า Toyota Hilux Vigo ซึ่งเป็น Toyota Hilux Generation ที่ 7 นะครับผมใช้โรงงานประเทศไทยเป็นฐานผลิตหลัก และส่งออกไปยังทั่วโลก ซึ่งถือเป็นรถกระบะรุ่นหนึ่งที่มีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกระบะ 2 ประตู 4 ประตู Extra Cab ระบบขับเคลื่อนทั้ง 2 ล้อ 4 ล้อสำหรับเครื่องยนต์ที่มีวางจำหน่ายนะครับจะมีทั้งหมด 3 รหัสนะครับผมโดยเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2 รหัส และเบนซิน 1 รหัสนั่นเอง นั่นก็คือเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร รหัส 1KD STV และเครื่องยนต์ 2.5 ลิตร 2KD STV นะครับผม และเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.7 ลิตร ที่มีระบบ VVTi โดยใช้รหัส 2TR นะครับผมเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการติดแก๊สในยุคของที่น้ำมันแพงมหาศาลนะครับ และก็เข้ามาถึงใน generation ที่ 8 ของ TOYOTA HILUX นะครับผมในปี 2015 โดยโฉมนี้มีชื่อว่า HILUX REVO โดยมีการปรับหน้าตาใหม่จากรุ่นก่อนนะครับตามยุคสมัย โดยเป็นโฉมแรกที่มี Daytime Running Light การขายในประเทศไทยนะครับจะมีเครื่องยนต์ให้เลือกทั้งหมด 2 ตัวนะครับผมนั่นก็คือเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.8 ลิตร รหัส 1GD STV และขนาด 2.4 ลิตร รหัส 2GD STV นะครับผมสำหรับประเทศอื่นๆนะครับแต่ละประเทศเนี่ยจะเลือกเครื่องที่ไม่เหมือนกันนะครับและก็ได้สิ้นสุดของประวัติ TOYOTA HILUX นะครับนับเป็นรถรุ่นหนึ่งที่อึดถึกทนและสร้างชื่อเสียงให้กับ TOYOTA เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะด้านการแข่งขันที่สามารถชนะการแข่งขันในรูปแบบต่างๆ หรือการบอกปากต่อปากของผู้บริโภคนะครับ หรือแม้กระทั่งรายการทีวีที่พยายามพังรถของ TOYOTA นะครับ ที่แม้จะเผาไฟจุ่มทะเลก็ยังจะสามารถสตาร์ทและขับเดินหน้าออกไปได้นะครับผมและนี่นะครับก็เป็นประวัติของ TOYOTA HILUX ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับผม ซึ่งเป็นรถที่ได้รับความนิยมตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับผมสำหรับใครที่อยากให้ทำประวัติของรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรสามารถเม้นที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เราจะพยายามหาข้อมูลมาให้อย่างครบถ้วน และมาอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจในฉบับของเรานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับช่องสยามมอเตอร์สปอร์ตด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ